สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่วิชาวิทยาการคำนวณนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องการสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะครับ การสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ต อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นอุปกรณ์ที่นำมาใช้ประโยชน์ในการแก้ปัญหาต่างๆ ได้มากมาย โดยเฉพาะเครื่องคอมพิวเตอร์ที่สามารถใช้พิมพ์เอกสาร ตกแต่งภาพ วาดภาพ สร้างงานนำเสนอ และการใช้คอมพิวเตอร์ในการติดต่อสื่อสารต่างๆ การใช้คอมพิวเตอร์ค้นหาข้อมูล เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อการเรียนเป็นอย่างมาก เพราะนักเรียนจำเป็นต้องใช้ข้อมูล เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องต่างๆ ของบทเรียน การค้นหาข้อมูลด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ สามารถทำได้หลายรูปแบบ เช่น ค้นหาข้อมูลในเครื่องคอมพิวเตอร์ที่กำลังใช้งาน ค้นหาข้อมูลจากเครือข่ายคอมพิวเตอร์ หรืออินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตคืออะไรนะครับ คำว่าอินเทอร์เน็ตมาจากคำสองคำคือคำว่า inter และคำว่า net นะครับ คำว่า inter หมายถึงระหว่างและ net หมายถึง network นะครับ หรือเครือข่าย ดังนั้นคำว่าอินเทอร์เน็ตจึงหมายถึงการเชื่อมต่อกันระหว่างเครือข่าย โดยเชื่อมโยงภายใต้มาตรฐานเดียวกัน เพื่อให้สามารถสื่อสารกันได้นะครับ ต่อไปนะครับ เรามารู้ประโยชน์จากการใช้งานอินเทอร์เน็ตกันบ้างนะครับ เมื่อคอมพิวเตอร์เชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ การติดต่อสื่อสารต่างๆ สามารถทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้น มีบริการต่างๆ บนอินเทอร์เน็ตมากมาย ทำให้เราใช้ประโยชน์จากอินเทอร์เน็ตในด้านต่างๆ ได้ เช่น ข้อที่ 1 ใช้เป็นแหล่งค้นคว้าข้อมูล สามารถค้นหาข้อมูลที่เราต้องการได้มากมายนะครับ 2. ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ 3. ใช้ติดต่อสื่อสารโดยการพิมพ์ข้อความ รูปภาพ เสียง หรือส่งไฟล์ข้อมูล ข้อที่ 4 ใช้เผยแพร่ผลงานของตนเองได้ ข้อที่ 5 ใช้เป็นแหล่งบันเทิง สามารถดูภาพยนตร์ ฟังเพลง อ่านหนังสือ และเล่นเกมได้ ข้อที่ 6 ใช้สั่งซื้อสินค้าหรือบริการต่างๆ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ข้อที่ 7 ใช้สื่อสารแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ การสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ โปรแกรมสำหรับเปิดเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ต เราจะเรียกว่าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ที่เราใช้กันบ่อยๆ ก็จะมี Internet Explorer นะครับ หรือ Google Chrome นะครับ หากเลือกใช้โปรแกรม Internet Explorer นะครับ คลิกเมาส์ที่ปุ่ม Windows นะครับ แล้วเลือกโปรแกรม Internet Explorer หรือคลิกเมาส์ที่ไอคอนของโปรแกรมโดยตรง หรืออาจเรียกใช้โปรแกรม Google Chrome ก็ได้เช่นกันนะครับ ดังตัวอย่างในภาพนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ คลิก Start นะครับ ปุ่ม Windows นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกไปที่ Google Chrome นะครับ หรือว่า Internet Explorer นะครับ แล้วก็ข้อที่ 3 อาจคลิกที่ตัวไอคอนของโปรแกรมต่างๆ ได้ที่ด้านล่าง Taskbar ตรงนี้นะครับ ต่อไปครับ ทดลองป้อนชื่อเว็บไซต์เข้าไปในแถบที่อยู่เว็บไซต์ เช่น www.google.co.th นะครับ แล้วกดคีย์ Enter นะครับ โปรแกรมจะแสดงหน้าต่างโปรแกรมดังภาพ ด้านซ้ายคือเปิดด้วย Internet Explorer นะครับ และด้านขวาคือเปิดด้วย Google Chrome นะครับ รูปร่างหน้าตาก็อาจจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมแล้วเหมือนกันนะครับ การค้นหาข้อมูลที่สนใจทางอินเทอร์เน็ต เราจะต้องป้อนที่อยู่ของเว็บไซต์ลงไปในโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ แต่ถ้าไม่ทราบชื่อหรือที่อยู่ของเว็บไซต์ สามารถนำเว็บไซต์สืบค้นข้อมูลมาใช้งานได้ เว็บไซต์สืบค้นข้อมูลที่ได้รับความนิยมคือ www.google.co.th เว็บไซต์หรือเครื่องมือที่ใช้สืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต เราเรียกว่า Search Engine นะครับ เครื่องมือนี้สามารถใช้ค้นหาข้อมูลได้มากมายจากอินเทอร์เน็ต เมื่อเปิดเว็บไซต์ Google ขึ้นมา หน้าจอของเว็บไซต์จะปรากฏดังภาพนี้นะครับ เว็บไซต์ google.co.th นะครับ หรือว่า .com เป็นเครื่องมือที่นิยมใช้กันทั่วโลก ถ้าเราอยู่ในประเทศไทยแล้ว เปิดเครื่องมือนี้ขึ้นมา โปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์จะไปที่ www.google.co.th นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่มีคำสั่งต่างๆ เป็นภาษาไทย ในการใช้งานนะครับ เพียงป้อนข้อความหรือคำค้น หรือคำที่เราต้องการค้นนะครับ ค้นหาลงไปในพื้นที่สำหรับป้อนคำสืบข้อมูล ก็จะมีข้อมูลปรากฏขึ้นมาให้เห็นนะครับ ก็คือช่องค้นหาตรงกลางตรงนี้นะครับ ตัวอย่างนะครับ การค้นด้วยคำว่าศาสตร์พระราชานะครับ ขั้นแรกก็คือป้อนคำที่ต้องการสืบค้นลงไปจะปรากฏดังภาพนะครับ ก็คือให้เรา ค้นคำว่า พิมพ์คำว่าศาสตร์พระราชาลงไปที่ช่องค้นหานะครับ ก็จะมีข้อมูลต่างๆ แสดงมาให้เห็นก็คือเป็นข้อความที่ คนอื่นได้ค้นเอาไว้แล้วทาง Google ได้เก็บบันทึกเอาไว้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อป้อนข้อมูลลงไปแล้วคลิกเมาส์ที่คำว่าค้นหาหรือกดคีย์ Enter นะครับ โปรแกรมจะแสดงเว็บไซต์ต่างๆ ออกมาดังภาพนะครับขยายให้ดูนะครับ เห็นนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อได้ข้อมูลที่เราสนใจแล้วหรือกำลังศึกษาในหน้าเพจต่างๆ ที่สนใจ ถ้าต้องการย้อนกลับไปยังหน้าก่อนหน้านะครับ สามารถทำได้โดยคลิกเมาส์ที่ปุ่ม ลูกศรนะครับ ชี้ไปทางซ้ายหรือว่าย้อนกลับนะครับ ดังภาพนะครับ นี่ขยายนี้นะครับ ปุ่มนี้นะครับ การค้นหาข้อมูลโดยใช้คำค้นหรือ keyword ที่เราป้อนเข้าไปแล้ว ระบบจะหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคำนั้น ถ้าหากใช้คำที่มีความหมายกว้างมากไป ข้อมูลที่ได้อาจจะเป็นข้อมูลที่มีความหมายกว้างๆ ดังนั้น ควรใช้คำที่ตรงประเด็นกระชับ ซึ่งจะทำให้ได้ผลลัพธ์จากการค้นที่รวดเร็วและตรงตามความต้องการนะครับ เช่น ถ้าเราค้นหาว่าดอกกล้วยไม้นะครับ ถ้าเราไม่ระบุสายพันธุ์ มันก็จะหา รูปนะครับ หรือว่าข้อมูลของดอกกล้วยไม้ในหลาย ๆ สายพันธุ์ ซึ่งอาจเป็นสายพันธุ์ที่เราไม่ต้องการจะสืบค้นนะครับ ต่อไปครับ การค้นหาข้อมูลตามหมวดหมู่ เป็นการค้นหาข้อมูลตามหมวดหมู่ที่ในแต่ละเว็บ Search Engine ได้กำหนดเอาไว้ เช่น เว็บไซต์ Google ได้มีการจัดหมวดหมู่ในการค้นหาไว้ดังนี้นะครับ ก็คือมีค้นรูป ค้นวิดีโอ แผนที่ ข่าวสารนะครับ แล้วก็สามารถ ค้นหาแบบเฉพาะเจาะจงก็ได้นะครับ เช่นหารูปภาพที่มีขนาดเฉพาะเจาะจง รูปภาพที่มีสีแดง รูปภาพมีสีเขียวนะครับ แบบนี้ก็สามารถหาได้เช่นกันครับ ต่อไปครับ ตัวอย่างใบงานที่ 8 นะครับ สำหรับใบงานนี้นะครับ ชื่อเรื่องคนค้นคำนะครับ คำชี้แจงบอกว่าจากภาพตัวอย่างให้นักเรียนหา keyword หรือว่าคำค้นนะครับ ในการสืบค้นข้อมูลให้ตรงกับภาพมากที่สุดนะครับ ข้อที่ 1 นะครับ จากรูปครู ครูว่าพวกเราน่าจะทราบกันดีนะครับ keyword อันนี้ก็ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าเป็นครูจะใช้คำว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็จะมีรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ย ปรากฏขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ถ้าเราจะให้เฉพาะเจาะจงนะครับ เราก็อาจจะต้องเพิ่ม keyword หรือว่า ใช้ keyword เนี่ยให้มันตรงกับภาพ มากที่สุดนะครับ ถึงจะ ได้ภาพได้อย่างรวดเร็วนะครับ สำหรับใบงานนี้นะครับ มีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันนะครับ ก็ให้พวกเราเนี่ยหา keyword ที่มันตรงกับภาพจริง ๆ นะครับ เพราะว่าใบงานนี้ก็เก็บคะแนนเช่นเดียวกันนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องการสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ก็หวังว่าพวกเราจะนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ครูขอทิ้งไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ